สวัสดีครับสวัสดีท่านนะครับบรรยากาศ อ่า ยามบ่ายๆครับวันนี้ที่อุบลราชธานีนะครับ เดี๋ยวรอชมอีกหนึ่งรอบวันนี้จะมีการไลฟ์สองรอบนะครับรอบนี้พาชมบรรยากาศของการลงสินค้าก่อนครับ แล้วรอบต่อไปถึงจะพาชมบรรยากาศของการ ชมสินค้านะครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับที่เข้ามารับชมนะครับ บรรยากาศของการ เอาอุปกรณ์เครื่องเสียงลงครับวันนี้ โดยเอาเวทีอุปกรณ์ต่างๆลงนะครับ สวัสดีท่านด้วยนะครับ สตรีมมิ่งนะเป็นช่วงเย็นๆครับช่วงเย็นนะครับสตรีมมิ่งช่วงเย็น โอ้ มัดมัดมัดเท่านี้ครับมัดเท่านี้ครับ เนี่ยป๋าตองก็กำลังเอาลงจากรถครับวันนี้สามคัน ไอ้ป๋าตองป๋าตองไงป๋าตอง
กำลังสวดครับ
กำลังสวดครับกำลังสวด สวัสดีท่านด้วยนะครับ ในช่วง stream ผมแจ้งอีกรอบนะครับช่วง stream มารอเอาบรรยากาศเอาสินค้าลงก่อนอีกคันหนึ่งครับวันนี้สามคัน นี่เป็นไม้อัดครับไม้อัดสภาพสวยมาก นี่นั่งร้าน ข้างในเป็นตู้ครับเป็นตู้ นั่นเป็นอเมเจอร์ครับอเมเจอร์กับวอเทค สุพรรณบุรีชัดเจนดีนะครับผมสวัสดีคุณสมพรนะครับสวัสดีคุณสัตวัฒน์นะครับ สวัสดีคุณพี่น้องทางสุพรรณบุรีครับ เดี๋ยวราคารอช่วงสตรีมมิ่งนะครับจะช่วงไลฟ์ โฟร์ เค อีกหนึ่งรอบเป็นให้เอาสินค้าลงจากรถก่อนนะครับ วอเทคประมาณยี่สิบกับสามสิบกว่าใบครับ วอเทคยี่สิบเอ็ดนิ้ว ทองจองครับผม คุณปิดกลุ่มปิดเย็นนี้ไหมกลุ่มปิดวันนี้มีกลุ่มปิดนะวันนี้เนาะวันนี้กลุ่มปิดไม่มีนะวันนี้ วันนี้มีกลุ่มปิดนะวันนี้ครับตู้ลำโพง กำลังเอาลงเสร็จคันที่หนึ่งครับนี่คันที่สอง กำลังเอาลงครับแล้วก็คันที่สามก็รอเอาลงครับ สวัสดียามบ่ายแก่ๆครับผมคุณกามรกตนะครับสวัสดีท่านด้วยนะครับที่สวัสดีอาจารย์หยกนะครับ สวัสดีหัวหน้ายกนะครับ เดี๋ยวนั่งร้านเราตั้งร้านเราก่อนนั่งร้านอุปกรณ์มีมีเยอะครับวันนี้ไม่อาจเกือบเจ็ดสิบแปดสิบแผ่นนะ อุปกรณ์ต่างๆครับ ไม้อัดนั่งร้านนะครับ อืม แบบไม่อัด ไม่อัดสภาพสวยมากครับ สวัสดีคุณสมศักดิ์นววัฒน์นะครับสวัสดีคุณโจ้ซาวแอนไลท์ครับสวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ เดี๋ยวนั่งร้านลงก่อนครับนั่งร้าน อุปกรณ์ขาเวที มันเจ็ดสิบน่าเกือบเจ็ดสิบชุดครับนั่งร้าน ตู้อยู่ข้างในครับตู้ ตู้ประมาณ เกือบ สามสิบใบครับ น่าเป็นวอเทคยี่สิบเอ็ดนิ้ว ไปชมบรรยากาศครับมาดูนั่งร้านครับดูนั่งร้าน นี่ไม่อัดนั่งร้านก็เทว่าลงนะครับลงจากรถนะครับ ที่นั่งร้านก็เทว่าลงจากรถครับนั่งร้านอุปกรณ์ต่างๆนะ มีเยอะมีเยอะครับ เอาลงทีละคันนะครับต้องทยอยลงทีละคัน สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับ นี่น่าจะเป็นไม้อัดตาภูเขายี่สิบมิลแบบ ใช้มาตรฐานมาตรฐานครับ ตอนนี้คันคันนี้ใส่เฉพาะนั่งร้านกับเครื่องปั่นครับคันนี้ นั่งร้านมีเยอะนั่งร้านครับ นั่งร้านกับระบบไฟครับคันนี้ สายเมนเบอร์อ่าสิบหกครับสายเมน เบอร์สิบหกกับเบอร์สิบครับอาจารย์อ้อ ฟ้าตอง วันนี้สามคันครับทยอยเอาลงทีละคันทีละคันครับ สวัสดียามบ่ายทุกท่านด้วยนะครับที่เกียรติติดตามรับชมนี่ไม่อัดสวยงามมากไม่อัดครับ รอโปรถูกๆครับผมกับกลางเมเจอร์รุ่นใหม่ครับผมใช่ครับเมเจอร์เป็นรุ่นใหม่เลยครับกลางเมเจอร์เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ รุ่นใหม่ที่มันเป็นแหลมแหลมตัวใหม่ครับเป็นแหลมตัวใหม่ กลางเมเจอร์เป็นแหลมเป็นรุ่นใหม่ล่าสุดเลยนะครับ ถ้าเบียดเป็นน่าจะเป็นยี่สิบเอ็ดนิ้ว เนี่ยโอ้โหไม้สวยงามมากครับเนี่ย
โอ้ยจำจำเขาจำเขา
ฝาตองเริ่มบวยครับ เบียดเป็นของอ่ายี่สิบเอ็ดนิ้วครับยี่สิบเอ็ดนิ้ว
สูง
มันมีสองม้วนครับอาจารย์อ้อ จะมีม้วนนี้แล้วก็ม้วนใหญ่ครับมีสองม้วน
เออครับละ
เบียดเป็นวอเทคครับเบียดเป็นวอเทคนะครับวอเทค กำลังลงได้คันที่หนึ่งกับคันที่สองครับเหลือคันที่สามครับ ลอยลงทีละคันนะครับ สวัสดีท่านด้วยสวัสดียามบ่ายทุกท่านด้วยนะครับนี่พาชมบรรยากาศครับเดี๋ยวสักครู่เราเอาอุปกรณ์เครื่องเสียงลงเสร็จแล้วจะพาเดินชมอีกรอบนะครับให้รอสินค้าลงจากรถหมดก่อนนะครับ ตู้อยู่ข้างในครับตู้ <laughs> นู่นแต่ไม่อัดครับ เวทีนะประมาณเวทีสิบเอ็ดห้อง
บอ
เวทีสิบเอ็ดห้องครับตอนนี้ สีนั่งร้านนั่งร้าน มาดูอุปกรณ์ขาครับ ตัวนี้ขาเวทีครับขาเวที เวทีสิบเอ็ด สิบเอ็ดห้องครับเวทีสิบเอ็ดห้อง สิบสองขา ระบบเสียงอยู่ด้านไหนครับระบบเสียงครับได้รอเอาระบบเสียงลงครับ วันนี้ผ่านทางชัยภูมิเอาทั้งร้านมาส่งด้วยนะครับผมคุณ พัทรใด ไหนนะครับ รอสายพ่วงตู้ครับผมคุณชนแก้วกันหาสวัสดีครับสวัสดีท่านด้วยนะครับ ออเดอร์แปดรอบนี้ออเดอร์แปดอีกสองวันนะครับออเดอร์แปดอีกอีกสามวันเนาะป๋าเกียง อีกสามวันออเดอร์แปด ข้างในครับนั่งร้านอุปกรณ์ขาเวที ตู้ซับเปลี่ยนได้ป๋าตองไหมป๋าตอง
ครับ
ครับ <laughs> ได้ป่ะป๋าเกียง
ครับคนไม่อายุครับ
ออเดอร์แปดอีกประมาณวันสองวันนะครับ ประมาณสองนึงสองวันครับออเดอร์แปด ถึงท่านด้วยนะครับที่จะติดตามรับชมครับจะได้โครงรถแห่ก็มาดูมาชมได้ที่ร้านนะโครงรถแห่ก็มีอุปกรณ์เครื่องเสียงอุปกรณ์ต่างๆนี่ไฟก็ทยอยลงครับวันนี้ นี่นะครับไฟบีม เอาไปได้ป่ะครับฝนตก ไฟอะไรครับไฟอะไร โอบีมครับเขา พวกลิฟต์ก็เพิ่งเสร็จครับพวกลิฟต์ สวัสดีครับสวัสดีไลฟ์ข้างๆรถครับเดี๋ยวพาชมนะครับช่วงไลฟ์สวัสดีอาจารย์คอครับ เดินทางปลอดภัยครับผมอาจารย์คอครับ นี่ป๋าตอง
ป๋าตองกำลัง
ทำอะไรป๋า ลองนั่งร้านล้มทับนะป๋า
ขนของครับ
ขนของนะป๋า
ขนของอยู่
แก้วเป๊กนะป๋าตอง
แก้วเป๊กยังไม่มีเลยครับ
ยังมีนะป๋า
ต้องจัดให้เอ็มร้อยเปิดฝา
ร้านจะหยุดวันไหนหยุดวันอาทิตย์ครับวันอาทิตย์ครับ ปกติปกติพรุ่งนี้จะหยุดแต่ว่าเราเลื่อนเป็นเป็นวัน หยุดเป็นวันอ่า อาทิตย์กับวันจันทร์นะครับเพราะวันวันจันทร์ครับหยุดวันจันทร์วันอาทิตย์หยุดปกติอยู่แล้วครับวันอาทิตย์ครับ รถที่เข็นมารักนะครับรถที่เข็นมา รถที่เข็นมา เดี๋ยวนะครับคันไหนครับรถที่เข็นมา เดี๋ยวนะครับ <laughs> รถที่เข็นมาคันไหนครับรถที่เข็นมาเนาะ สวัสดีพี่อรสวัสดีพี่อรพินนะครับพานทองสวัสดีครับ รถที่เข็นมาคันไหนนะครับเนาะ นี่ครับไฟบีมก็ลงครับไฟบีมระบบไฟ ไฟพาประมาณแปดสิบโคมครับไฟพาบีมก็ประมาณยี่สิบกว่าโคมนะบีม เอฟ ซี ครับสวัสดีครับคุณสวัสดีครับสายเมนกี่บาทครับสายเมนพันเดินชมครับ รถลายแต่ปามันเป็นเป็นฮีโน่ครับฮีโน่ เป็นฮีโน่เมกาครับมีเมกาอยู่สองคันนะครับแล้วก็มี อ่าฮีโน่ อีกหนึ่งคันนะครับฮีโน่จิงไงเทคหนึ่งคันรถมีสามคันนะครับ เจ็ดเมตรห้าเจ็ดเมตรสามสิบครับเจ็ดเมตรสามสิบรถมีอยู่สามคันครับสามคัน รถบรรทุกมีสามคันนะครับ มีอ่าเมกาสองคันแล้วก็ซิงไฮเทคหนึ่งคันนะครับ ท่านที่กำลังหารถบรรทุกอยู่ค่อยทักเข้ามาเรียกไฟแล้วไฟบีมไหมนี่ ฝนกำลังมาครับฝนกำลังมา ขายครับผมขายครับขายครับขายทั้งสองคันครับขายทั้งสามคันครับรถ ครับ เครื่องดนตรีไม่มีครับผม อยู่เจ็ดเจ็ดแสนบาทครับ อยู่ประมาณเจ็ดแสนครับเมกา คันละเจ็ดแสนบาทครับ ถ้าเป็นฮีโน่ก็ประมาณถ้าเป็นซิงเกเทคก็ประมาณอยู่ ห้าแสนเก้าครับห้าแสนเก้า ห้าแสนเก้านะครับถ้าเป็นอ่า เป็นฮีโน่ ซิงไฮเทคอยู่ประมาณห้าแสนกว่าบาทครับห้าแสนห้า ถ้าเป็นเมกา เมกาอยู่ประมาณเจ็ดแสนครับ มีอยู่สองคันครับ ฮีโน่เมกาครับเมกา มีครับหกล้อก็มีครับเครื่องปั่นก็มี อ่ะป๋าโซ่หน่อยป๋าโซ่หน่อยป๋าเนี่ยเนี่ยอายะอายะอายะป๋าโชว์ลีลาหน่อยป๋า นะครับว่าป๋าฟ้อนสวยนะลองฟ้อนดิป๋าลองโชว์เอวโชว์เอวหน่อยป๋า โอ้โหเนี่ยดูเอวดูเอวดูเอวแรงหน่อยเอวแรงหน่อยเอาเอาสิบบาทเอายี่สิบยี่สิบเอาสามสิบสามเอาห้าร้อยห้าร้อยห้าร้อยโอ้โห สวัสดีท่านด้วยนะครับ เอางี้นะช่วง ตอนนี้ฝนกำลังมาแล้วเดี๋ยวช่วงไลฟ์สดสินค้าลงจากรถเสร็จผมจะพาเดินชมอีกหนึ่งรอบนะครับ เดี๋ยวรอชมฝากติดตามด้วยกันแล้วกันนะครับไลฟ์ โฟร์ เค แล้วช่วงนี้ฝนกำลังมาฝนตกแรงครับฝนตกแรงช่วงนี้เดี๋ยวเอาไว้แค่นี้ก่อนนะครับเดี๋ยว ช่วงอ่า ไลฟ์สดอีกหนึ่งรอบผมจะพาเดินชมหนึ่งรอบนะครับสำหรับไลฟ์สดวันนี้ก็ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวฝนกำลังมาขอบคุณครับสวัสดีครับ